สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภูสุคน วันนี้ก็มากับพี่น้องประจำวันอาทิตย์นะครับที่ 12 พฤศจิกายนพศ2566วันนี้ก็มา พาพี่น้อง FC ทุกคนนะพาเกษตรกรมาเบิ่งราคาควายนะครับพี่น้องอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมเมื่อเก่า มาเบิ่งมื้อนี้ว่าสิมีราคาใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ ควายก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้จะเข้าหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด มาเบิ่งงัวเบิ่งควายอยู่ตลาดกะใส่เสื้อกันหนาวยังมาเช้าช่วงนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว ก็มีหลากหลายให้เบิ่งนะครับมีควายสายพัฒนา สายบ้านๆแล้วก็ สายเนื้อสายขุนเนาะพี่น้องมีแบบใดแน่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ อยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงกับบุวินกระดูกงามๆบักคิกกระดูกบักคิกไม้ประดู085 745 7439คือเก่าแล้วพี่น้อง ส่งฮอดบ้านฮอดซองกันคือเก่า ทางช่องตระกูลกอพอเพียงบ่มีส่วนใดส่วนเสียกับนายฮ้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อก็มานำเสนอข้อมูลให้เบิ่งซื่อๆว่าสิมีแบบใดแน่ รายละเอียดต่างๆอาจสิบ่ได้เต็มร้อยผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเต็มร้อยอยาก รับประกันอิหยังกันกับนายฮ้อยเพิ่นก็โทรสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผมไปเบิ่งว่าสิมีแบบใดแน่มื้อนี้ไปเบิ่งนำกันครับผม มาเบิ่งแม่แรกเลยพี่น้องว้าแม่นี่แม่บักใหญ่ แม่ม่านเนาะ ประกันท้องบ่ โอ้เขาจะได้เดียนที่ตรวจท่านไหนเนาะ สูงไรมาได้ครับนี่145พี่น้องว้าแม่บักใหญ่เลยพี่น้องพุ่นน่ะเอา เบิ่งน้ำผมพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อ่องคอ โอ้เต็มกล่องพญาเลยพี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นได้ลูกเทียบไหมครับพี่ ลูกหนึงแล้วเนาะ โอ้ถ้าติดก็คือ2ใน2เนาะเสื่องตัวใดไปครับนี่ ทองสุกเนาะ ผสมเจ้าทองสุกไว้เด้อพี่น้องเด้อว้าบนน่ะ ลำตัวใหญ่ หมาพี่น้อง เงาพุ่นน่ะ เงาเต็มกล่องผมเลย สูง145เนาะ145แยกลูกมาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ลูกตัวหนึงแล้วนี่ตัวหันติดตัวนี้กับตัวที่สองในท้องน่ะหน้าตาเพิ่น ตาแต้มแก้มจ้ำเขา สวย หน้าตาดีเลยเล็บขาเล็บแข้งดีพี่น้อง ประกันตำนี้ขาทกหางดอกเนาะ ประกันตำนี้เลยราคาอะไรวันนี้พี่ 115,000 บาท 115,000 บาทอันนี้ราคารองเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ก็ราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องบ่แม่นต่อรองบ่ได้เด้อราคารองเฉยๆขอเบอร์ได้พี่ เดี๋ยวปีนหาเบอร์โทรพี่น้องผมให้เบิ่งรายละเอียดอีกทีนึง ถ้าใหญ่ๆถ้าหนาเลยควันก็ดีควัน ก็ดีเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเบอร์โทรนำกันหน้าตาดีขนาดพุ่นน่ะ เขาเปิดดี เบอร์ได้ครับ
099
099
904
904
3352 ครับ
3352พี่ยังฮะ
คำหวาน
พี่คำหวาน มากก็ลองโทรสอบถามตัวรองราคาเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่ใหญ่ๆ115,000 บาท โอเคครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้อง ย่างต่อ โอ้มันนี่ค่อยลายเลยพี่น้องมัน เยอะๆเหมือนเดิมเลย อีพอเอาข้าวเหนียวมาบ่มื้อนี้ ตัวละเท่าไหร่แล้วนี่ ตัวคู่นี่ ตัวละ20,000พี่น้องนี่ข้าวเหนียวของอีพอเรา เนี่ยผมเช็คราคาข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ราคาข้าวเนื้อ ตกตัวละ22,000บ่ ประมาณนี้พี่น้อง เช็คราคาข้าวเนื้อให้เบิ่ง นี่ครับราคาข้าวเนื้อ ไป ยัง เดินเดินเดิน คนสวยได้ยังคนสวยมื้อนี้
นี่แม่นเบิดเลยค่ะนี่
ตัวละเท่าไหร่แน่นี่น้อยๆแน่ๆนี่
สองตัวนี้ 80,000
ตัวละ40,000บ่
ตัวละ20
อ๋อคือสิ80,000
ตัวละ20 40,000
อ๋อตัวละ20,000เด้อพี่น้องเด้อนี่ ตัวละ 20,000ตัวนั้นก็20,000พี่น้องเนี่ยสาวน้อยนะครับของน้องเพี้ยนเพิ่น
ตัวนั้นละล้าน
เนี่ยตัวละ20,000 บาทแม่สาวน้อย อันนั้นดิ
ตัวนี้15
ตัวนี้15,000พี่น้องนี่กล้วยตัวละ15,000พี่น้อง
15,000มีสามตัวค่ะ
สามตัว15,000นี่ตัวนี้ก็15,000บ่ แม่นแม่นฮะ อันนี้ก็
เก้า
15,000 พี่น้อง
หามีสามตัว
อันนั้นก็15,000
ตัวละ20มีสองตัว
ตัวละ20มีสองตัวตัวนี้
ตัวนี้แม่น19
19ขอเบอร์น้องเพี้ยนนะ
088ค่ะ
088
651
651
4030
4030นี่แหละพี่น้องนะครับ
สนใจคุยหน่อยก็โทรมาค่ะ
ค่อยน้อยนะของน้องเพี้ยนเพิ่นตัวละนี่ต่อรองเอาพี่น้องนะครับเอาอยากได้ยกเบิดก็ได้ เอาไปคูณเอาพี่น้องคูณเบิดเดียวก็ งามแล้วนี่พี่น้องเนี่ยน้อยๆเนี่ยตัวละ10,000กว่าบาทนี่พี่น้องเด้อ โอเคครับผม หาปลาอ้วนพี่น้อง
ครับผม ตีกัน
ตัวนี้เด้ปลาตัวแรกนี่ หัวโหนกๆนี่เท่าไรแล้วนี่
หัวนกนี่32,000ครับ
32,000มันลูกตัวไหนครับ
เป็นร้านเบิ้มครับเพราะ
หลานเนาะ เราเบิ่มพันล้านพี่น้อง นะหางใหญ่ๆเป็นพวงเป็นพวงเลย คนสี
แต้มแต้มจ้ำครับ
ขวนกล้วยนอนซ้ำเนาะมันก็เลยวัด
นอนซ้ำหน้าพ่อคนเปียก
ครับเนี่ย
ฝนตกหนักว่างานมัน
เนี่ย เท่าไรก็ค่าเพิ่น
32,000ครับ
32,000เนาะ
ครับผม
โอเคตัวนั้นเด้
ตัวนี้
ลูกตัวใดนี่
ลูกต้องเจริญครับ
ลูกเก่าเจริญ
หลอดหาย
ใบหลอดบ่มีเนาะ
ครับผม
ลูกเก่าเจริญพี่น้องยาวๆเลย
แต้มแก้มจ้ำ
อายุหน่อยๆ ค่าปลายมาเลยครับตัวนี้
29,000ครับ
ตัวนี้29,000ลูกเก่าเจริญ
ต้นหาง
นะเงาหางใหญ่ๆเลย29,000เนาะ
29,000ครับ
ขอเบอร์นะครับ
086
086
983
983
6548ครับ
6548ปลาอ้วน
เก้าครับ
คือเราเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมครับ โง่คุณนะพี่น้องโง่คุยรอเพิ่น นี่เขาแม่บุญใหญ่เลย
สวัสดีครับ พี่น้อง FC
จะว่าไรเนี่ย
มีตัวด้วย37,000ครับ
37,000ลูกตัวไหนฮะ
ลูกซูโม่ครับผม
ลูกซูโม่พี่น้อง ลูกชายซูโม่ โอ้หน้าเขาไหม กลมลงยังไงได้โคตรอ่ะ โอ้ตาแต้มเขาเปิดดี
ครับยังรอ
เออ
นะครับผสมแม่เราที่ก่อนเลย
อืม
ได้ออกมาอย่างสี่แล้วครับ เนื้อหนัง
เนื้อนางพุ่นอ่ะข้อจนตันพี่น้อง ขอเบอร์
065
065
581
581
3289
3289
ติดต่อยอดเจริญฟาร์ม
คนรอ
เดิมเลยครับพี่น้อง
คือก็เหรอพี่น้องไอยอดเรานะครับ
เขามาเขามาเขาว่าอย่างพี่แอมน้อง
โอเคครับผมเนี่ยอยากได้ก็โทรหาเอาพี่น้องราคากันราคาห้องก็ซื้อพี่น้อง ราคาห้องเด้อบ่แม่นราคาขายเด้อห้องซื่อๆโอเคครับผม อันยางไปนำกันพี่น้อง โอ้กล้วยเผือกกูเด่นเลยของแม่บ่ของผู้ใดของยายบ่ เจ้าบ่าวเราพ่อเนี่ย แม่ลูกบ่คือแม่เดียว แม่เดียว แม่สาวเนาะ มีมัน บ่ทันผสมมันบ่อ๋อผมพามาเบิ่งกล้วยเผือก ตัวแม่ได้อพี่น้องพร้อมผสม เนี่ย หน้าตาเพิ่นเนี่ย พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องสูงหลายปานใดพอ130กว่าได้ดอกพี่น้อง32 33บ่ขาดดอกเนี่ย ราคาเท่าใดก็40,000
อยากได้40,000อยาก
อยาก40,000ห้อง40,000พี่น้องควายเผือกตัวนี้เด้อพี่น้องแม่สาวพร้อมผสม เนี่ยเอาอีพอเรา40,000ว่าซั่น เขาเบอร์ได้พอ
เบอร์มาให้เรา
เนี่ยพี่น้อง
ไม่ยากหรอก
นี่พี่น้อง
นี่ลูกแม่หนึ่ง
ได้ดีบ่
แม่นเบิดเลย
เฮ็ดบ่เป็น
เดี๋ยวซื้อไว้ก่อนจ้ะ คมนี่ คมนี่ก็แม่นน้องพ่ออีพอเราพี่น้อง เดี๋ยวเบอร์โทรจะเอา ครับ เบอร์โทรนะครับพี่น้องเบอร์โทร เบอร์โทรกับเบอร์เดียวกันละอันนี้ครับโคมนี่สูง132คือกัน ลูกแม่นะพี่น้องนี่ ลองห้อง40คือกันพี่น้อง40,000พี่น้องแม่ลูกโคมนี่ ตัวผู้ใหญ่ได้แม่เพิ่นก็ได้40,000เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรอีกทีนึงพี่น้องพอเบอร์โทรอีพอเรายังไปเอาอยู่เราลืมเบอร์โทรเรา เนี่ยแม่ลูก40,000คือกันพี่น้องนะครับ ครับตัวดอนตัวนี้พี่น้องนี่ตัวดอนตัวนี้ เนี่ย แม่สาวพร้อมผสมนี่งามๆเลยพี่น้องนี่ ไปดอนตัวนี้พี่น้องนะ พร้อมผสมเลย ผู้ใดมากกะ <coughs> ต่อรองเอาพี่น้องราคาห้องก็40,000นี่ หนาๆตันๆเลยสำหรับตัวนี้โอเคครับ สำหรับเบอร์อีพอเรากะ 064 876 115 1185 064 876 1185กล้วยดอนแม่นี่ครับกล้วยโคมแม่ลูก โคมนี่เด้อพี่น้องเด้อราคา40,000โคมละ40,000กะ ต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับ มาเบิ่งของพี่ดาพี่น้องมื้อนี้โอ้งามๆเลยของพี่ดาเรามา
ไหนล่ะตลาดลูกชายข่อยมาแม่ลูกมาแม่
พี่น้องคน โคมแม่ลูก
บักบินมาลือฤทธิ์
โคมแม่ลูกนะครับพี่น้องหนาๆเลยแม่เพิ่นใหญ่ๆ
ลามาหาแม่เร็ว
นี่ลูกชายเพิ่นโอ้รอขนาดเพิ่นน่ะ
ครับ เขา
ลูกชายรอคอขาใหญ่งามๆเลยลูกเพิ่น เนี่ย ลูกเพิ่นงามๆเด้ เนี่ยลูกตัวใดก็ นี่บ่
ค่ะ
โอ้ ลูกชายโตลูกชายเพิ่นบักเขาดินนี่
ค่ะแม่ท้องแล้วสงกรานต์
นี่ลูกเขาดินแม่ก็ท้องแล้วท่านท้องในท้องนี่พ่อก็ฟูงบ่
ค่ะแม่
นี่เอกสารเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลูกชายเพิ่น
59ค่ะ
59,000เนี่ย
เออเอาไปตอบว่า
59,000ของพี่ดานี่ครับลูกเขาดิน แม่สูง133ได้ดอกพี่น้องประมาณนี้บ่ขาดดอกครับ
ขาดเลี้ยงลูกดีดี
นะ เลี้ยงลูกดีขนาดว่าท่าน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่ดาพัฒนา
ตอนนี้ก็ท้องแล้วสี่เดือนใกล้คลอดแล้วพี่น้องพี่ดาว่าประมาณ7-8 เดือนแล้วประมาณนี้แหละ ขอเบอร์ได้พี่ดา
063
063
874
874
4335
4335พี่ดาเด้อพี่น้องเด้อมันห่วงลูกพี่น้องนะลูกมันไปทางอื่นมันง่วงหาดีๆมาเบิ่งกล้วย
จ้า นางงามจักรวาล
โอ้สีแปลกพี่น้อง
ค่ะแปดสองสายเลือด
กล้วยสีหนักครับพี่น้องนี่กล้วยสีหนักก็เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่
สองสายเลือดค่ะ โอ้ยดีของหน้าหวานนะ
<laughs> กล้วยสีหนักพี่น้อง ท้องบ่เหรอ
ท้องค่ะท้อง
ท้องจักเดือนแล้วเหรอ
นี่ถือว่าผมเย็น
ประมาณ5-6 เดือนแล้วพี่น้องนะครับสูง130
ค่าเท่าไหร่ดีฮะ
นะ
32,000ค่ะ
32,000 บาทพี่น้องเนี่ย
ต่อได้ทั้งวัน
ท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยแม่สีหนักนี่พี่น้องนี่เนี่ยเอาไปพัฒนาต่อได้ครับเนี่ยราคาเบาๆเลยสาวทองแรกนะครับพี่น้องพุ่นนะ
ประมาณ129
พุ่นนะ
99 3
เนี่ย 130นี่แหละประมาณนี้ท้องแล้วเด้อ เนี่ย ควายสายพัฒนาขายบ้านๆนี่แหละ32,000 บาทของพี่ดาเอาเบอร์ที่นึงพี่ดา
063
063
874
874
4335
4335พี่ดาเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผมไป
บักร้อนหนุ่มบักร้อนอยู่กกโค
คุณนะบุกเทิกบ่
เออบักเกิก
เดี๋ยวจังจุงมาเอาของ
ของดี
เอานี่ก่อน
จับไว้ให้ไปไทยบักร้อนกันน่ะ
<laughs>
แก้วฟ้าเนี่ย
โอ้ยตัวนี้ไงครับพี่น้องผมนะ ของพี่ติ๋วมัน แม่ลูกวะพี่
แม่ลูกจ้ะ
ลูกฟูลูกแม่
ลูกตัวผู้จ้ะ
ลูกตัวฟูเด้อผมนะลูกไส้คนพี่น้องนะ
ลูก6 เดือนแม่ท้อง3 เดือนจ้ะแล้ว
แม่ท้อง3 เดือนเนาะท้องตัวใดพี่
มันบ่มีเอกสารแต่ว่าท้องเก้าเจริญลูกกับลูกเก้าเจริญจ้ะ
อ๋อพุ่นนะ สูงค่ะกันนะสูงแล้วได้พี่ตัวนี้
147
147ท่านของพี่ ติ๋วเพิ่น นี่ลูกไส้เพิ่น ลูกไส้เพิ่นลูกเก่าเจริญนี่นี่ว่าท่าน นี่พี่น้องนี่ ในท้องกับผสมเก่าเจริญกันเนาะ
ท้อง3 เดือนตัวท้องแล้วจ้ะ
3 เดือนตัวท้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับเนี่ย หนาๆใหญ่ๆเลยพุ่นนะพี่น้อง หนาอีหลีใหญ่อีหลี
ลงนะ
ค่าเพิ่นหลายปานใดพี่
เปิดไว้200,000จ้ะ
200,000นี่พี่น้อง เนี่ยอันนี้ควายงามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยลูกเก่าเจริญในท้องกับท้องเก่าเจริญแม่สูง147
147บ่ขาด
ลูกตัวที่เท่าไหร่พี่
ลูกตัวที่3ในท้อง
ตัวที่3ในท้องเด้อของพี่ติวเพิ่น ห้องไว้200,000ขอเบอร์นะพี่
เดี๋ยวท้ายตัวนึงเลยจะแม่ท้องแม่สาว
เดี๋ยวเอาเบอร์ตัวนี้ก่อน
จ้ะแม่สาว 065
065
985
985
7836
7836นะครับพี่ติวอีกตัวนั้นอีกตัวนึง
แม่สาวท้องแรกจ้ะ
แม่สาว ท้องระบ่ ผสมตัวใดไปพี่
อันนี้ท่านโตจ้ะ
ทับตัวไว้เนาะ
พอที่รับจ้างน้ำบ้านท้อง3 เดือนตรวจท้องแรก
พอรับจ้างน้ำบานเนาะ สูงหลายปานใดพี่ตัวนี้
138บวก
138บวกพี่น้องโอ้ งามแม่นี่ก็ได้หน้าตาดี เนี่ย อ่องคอสองเส้นเฮือนพี่น้อง ผมใหญ่เลยปุ่นนะ ความสูงความงามความใหญ่เพิ่น ตัวนี้ค่าหลายปานใดพี่
เปิดได้65,000จ้ะ
ตัวนี้65,000อันนี้ผสมมาเรียบร้อยท้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ตัวท้องแล้วประกันท้องพร้อมพี่น้องนะ ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้อง138บวกอยู่แล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้65,000 บาท
65,000 บาทต่อรองได้
65,000 บาทต่อรองได้ขอเบอร์ครับ
065
065
985
985
7836
7836โอเคผู้ใดมักกะจังโทรศัพท์ถามพี่เพิ่นเด้อพี่น้องโคมใหญ่กับแม่นางเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ควายงามเพิ่น พี่น้องอันนี้โซนควายงามผมพามาเบิ่งทุกๆโซนแล้วพี่น้อง โอเคครับผม มาเบิ่งของอีพอเล่างามๆพอไหวเพิ่นโคมแม่ลูกบ่พ่อนี่ ตัวนี้
เออแม่
แม่ลูกเนาะ แม่ลูกโคมนี่หลายปานใดพอนี่
ผม90,000ครับ90,000
เพิ่นห้อง90เด้อพี่น้องแม่สูง100เท่าใดพ่อ
สูงร้อย 37
137เนาะ ตอนนี้แม่มันสถานะท้องบ่
ท้องแล้วครับผสมแล้วครับ
ท้อง พร้อม ลูกตัวแม่บ่
ครับลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่พร้อมเด้อ
ครับลูกกินนุ่มอยู่
ลูกก็กินนมอยู่พี่น้องเนี่ย137ลูกเพิ่นน่ะ มีเสือมีสายบ่มี
ครับมีครับ
ลูกตัวใด
ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้านเนาะท้องในท้องเด้ ท้องตัวใด
จำซื้อมาได้ซื้อใหม่
โอ้พอครับโอเคมีใบทับเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นก็เด้อนี่อันนี้ลูกเบิ่ม
เพราะว่าแม่นลูกตัวนี้ลูกปังแปดริ้วครับลูกปังแปดริ้วตัวนี้
เพิ่น โอ้ลูกปัง
นะครับลูกปังมีใบครับมีใบ
อันนี้มีเอกสารนะพี่น้องลูกปังว่าท่านพอแล้วเราจำผิด มันมีสองโคมของเพิ่นนะ อันนี้ลูกปังนะพี่น้องลูกปังแปดเลี้ยวในท้องกับพอผสมมีใบเอกสารพร้อมราคา90,000ของพ่อไว้เพิ่น นี่ครับห้องต่อรองได้สูง137นะครับ ซื้อ2ได้ 3
แม่น 023
ขอเบอร์ได้พอ
061
061
080
080
5443
5443
ครับมาเบิ่งซุปแม่ม่านอีกที่นี่
บัดนี้แม่มัน ตัวนี้หลายบันไดพอ
แม่นี่เปิดไว้65,000 ครับ
65,000 ท้องได้เดือนแล้ว
ท้องได้7 เดือนแล้วตอนนี้
7 เดือนแล้วท้องตัวใดครับ
ครับประกันท้องครับท้องขาวครับ
ฮะ ท้องตัวใดก็
ท้องขาว
ท้องขาว ท้องพี่น้องท้องขาวเด้อพี่น้องแม่นี่สูงตัวใดคือสูงเพิ่น
สูง138
138ตัวนี้
ครับ
ราคา
ราคา65,000
65,000เดี๋ยวผมเพิ่งนั่งคางพี่น้องนะครับ หางลำๆเลยแม่นี่แม่เพิ่งนี่65,000คนนะ ท้องขาวพ่อท่านอีพอแล้วว่า
ประกันท้องประกันท้องนะพ่อ
ประกันท้องพร้อมนี่ตัวนี้
ประกันท้องนะ
65,000ของพ่ออีพอไว้ตัวนั้นเดี๋ยวบัดนี้
ตัวนั้น120,000 บาทครับ
ตัวนี้ท้องตัวใดครับนี่
ท้องขาวคือกัน
ท้องขาวคือกันพี่น้อง ท้องขาวมีเอกสารพร้อมเด้อตัวนี้สูงไรไปเลยครับนี่
สูง130ไปตาม6
136ว่าท่านเนี่ยตัวนี้เป็นแม่สาวทองแรกเนาะ
ครับ
สาวทองแดงงามๆเลยตัวนี้เท่าใดนี่
120,000 บาทครับ
120,000 บาทพี่น้องเป็นกล้วยสายพัฒนามาแล้วพี่น้องตัวนี้มีก่อมีเราของอีพอเรา
มีใบเกิดพร้อมตัวนี้
มีใบเกิดพร้อมตัวนี้
มีทั้งใบเกิดที่มีทั้งใบทับ
ตัวนี้ลูกตัวใดนี่
ลูกเบิ่มครับ
ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มเนาะลูกเบิ่มพันล้านนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านตัวนี้นะครับ
งามครับตัวนี้งามคนนะเบิ่งถ่ายเบิ่งโตมันอุ้มเลย
นี่สวย ตัวนะ
ลำตัวยาวดี
120,000 บาทราคาร่องพี่น้องร่องก็ซื้อของอีพอไว้เอาเบอร์แค่นึงพอ
ครับ 061
061
080
080
5443
5443ผู้ใดมากก็ลองโทรมาสอบถาม3ตัวนี่แหละพี่น้องเด้อ นะอีพอเรา ก็ต่อรองกันเอาพี่น้องราคามีต่อมีรองเลย ผู้ใดอยากได้แบบใดก็ลองเบิ่งพี่น้อง
ซื้อเป็นคู่ยิงถือของเขา
อันยกก็หังถือว่าท่านอีพอเราว่าโอเคครับผม
ควบคู่ยิงถือซื้อสองตัวได้สี่ตัว
แม่นี่ก็แม่ลูกโอเคครับผมไป ย่างไปเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้อง
เป็นเช่าสอง ต่อที่เช่าสองไหนเลย โอ้โหเช่าซีกับบ่ลือกันกับตัวนี้นะ
ใส่ข้วยนะ
พี่ต้องค่อยเถิกไหม
เอา ตัวนี้เนี่ยตัวละจักบาททั้ง
ไอ้ผู้ไทยของอีพ่อคน
ใส่
แม่ลูกบ้าไม้คมหนึ่ง
โอ้มา เพิ่นบอกให้มาพี่เขาก็มาพี่พี่น้องนี่
แม่ลูกแม่มาใหม่
ครบนี่บ่ รายบ่ได้นี่
45
45,000ลูกตัวแม่บ่
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่พี่น้องแม่ก็สูง130ได้อยู่ดอกพี่น้อง45ของอีพอ ลำตัวยาวๆเลย
ลูกบ้านบ้าน
ลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกตัวที่สาม
ตัวที่สามเนาะ ไปหันหน้าไปผสมเอาอีกเนาะอยากได้
ใบบ่มี ลูกบ้านๆเนาะ
ลูกบ้านแต่ว่าหันแม่นี่คือตอนนี้บ่ทันมีท้อง
ซื้อโอตะวาซึ่งล่ะแต่ว่าจะติดบ่ติด
โอ้
ว่า
มันลอยเสื่องกันแล้ว
เขาเสื่องแล้ว
แต่ว่าก็ หันบ่
ได้รับประกันแล้ว
แต่ว่ามันขึ้นก็จังไปเสื่องเอาไหมเนาะ
มันบ่ขึ้นมันติด
แสดงกันราคา
45
45,000แต่ของอีพอนะ
ต่อได้
เนี่ย กล้วยน่าจะลูกสามเนี่ยแหละพี่น้องประมาณนี้เนี่ย มึงลูกคนงามๆลูกแม่ได้พี่น้องนี่ เนี่ยลูกตัวแม่ สวยๆเลย ขอเบอร์นะพอ
098
098
124
124
3740
3740
พอเอ็ด
พอเอกเพื่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ราคาห้องเด้อซื้อแต่ต่อรองกันเอา โอเคครับ
ลูกแม่
เอามาเบิ่งของอีพอจกนี่ อันนี้แม่ลูกคือแม่เดียวบ่นี่ แม่ลูกลูกตัวผู้ตัวแม่ นี่บ่ลูกคน รายบันไดค่าเพิ่นพอครบนี่
เปิดไว้52,000ครับ
52,000แม่สูง130 34พี่น้องนะครับลูกสาวงามๆเลยนี่ นี่ลูกครึ่ง ลูกเจ้ากึ่งเด้อพี่น้องนี่นี่ลูกสาวเจ้ากึ่งนี่งามๆเลยนี่ เนี่ย นี่แม่เพิ่นเนี่ย52,000ตัวนี้52,000ห้องไว้ราคาห้องคมแรกเนี่ยหัวโหนกหมอทองอย่างดีเลยแม่เพิ่น เนี่ยพี่น้อง คนนะ หัวโหนกหมอทองดีดี คนสีหลอกเล่าลูกก็งามๆลูก ใจลูกเก่ง แม่นี่52,000เนาะ มาตัวต่อไปตัวนี้เด้อ คู่นี้คู่แม่นั่ง คู่แม่นั่งหลายบันได
ตัวละ29,500ครับ
ตัวนี้ละ29,000อันนี้แม่นั่งเด้อพี่น้องเด้อ29,000เด้อพออีพอแล้ว เนี่ยหัวโหนกดีนี่ตัวนี้ก็แม่น ตัวนี้ก็ตัวละ29,000สูงร้อยที่บืน130นี่แหล้วพี่น้องประมาณนี้
31 32ครับ
โอ้31 32ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ตัวละ29,000สั่นอีพอแล้ววะ
ครับผม
เนี่ย29,000 บาทอันนี้สำหรับแม่นาง แม่นาง นี่แม่นี่มาเบิ่งแม่นี่พี่น้อง
ครับแม่ลูกครับ
อันนี้ก็แม่ลูก
ครับผม
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่คือกัน ตัวนี้ลายบันได
เปิดไว้79,000ครับ
ตัวนี้แม่มันสูงลายบันไดนี่
สูง137ครับ
137พี่น้องลูกแม่เด้อนะลูกเพิ่น พี่น้อง นี่แม่เพิ่น
ดีครับแม่ดี
แม่ก็งามพี่น้อง
ครับ
นะแม่ก็งาม
แม่เพชรอุดรครับ
เงาลำตัวเงาดี
หนาดีหัวดีนาดีครับ
ลูกเพิ่นแม่ เจ็ดเท่าไหร่70,000
79,000ครับ
79,000ราคาร้อง ขอเบอร์ได้บ่นี่
เบอร์โทรกับเบอร์ 065
065
01
01
01
01
505
505 อีพอยังเหรอ
ครับ ครับพ่อสมบูรณ์นากลางครับ
พ อสมบูรณ์หน้ากลางเด้อพี่น้องเด้อมักก็โทรสอบถามต่อรองราคาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ถามได้เลยครับโทรสอบถามได้ครับกำลังอยากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกับโทรได้ไปส่งได้ทั่วประเทศครับ
โอเคครับผมครับพี่น้องผมไทยราคาควายเถอะเบิ่งน้ำพี่น้องราคาเนื้อเด้อ25,000ซ้ำนี่ตัวบ่ใหญ่เด้พี่น้อง เพียงเอิกผมพุ่นนะเนี่ย ราคาควายเนื้อเด้อ เดี๋ยว FC ตามหาราคาควายเนื้อสิบ่ฮู้จักก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนี่ยราคาห้องได้25,000นี่ อันจังสิประมาณจักบาทนี่พอ อ่ะ22,500เนี่ยตัวนี้ก็ลื่นกันนิดนึงพี่น้อง20,000กว่าเด้อ เนี่ยครับราคาควายเนื้อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวพามาเบิ่ง ครับราคาควายเนื้อเนี่ย ไป พี่น้อง ไปย่างไปนำกันพี่น้องย่างไปนำกันหลายๆเอามาตัวพอ
ตัวเดียวนี่ ใช่นะ
จักบาทละพ่อนี่
แม่ลูกวะ
ใช้ลูกมันน่ะ นี่บ่ จักบาทลูกมัน ฮะ
ห้องไว้52
52สั่นโอ้แม่สูงๆเด้อพี่น้องแม่นี่ เนี่ย แม่ว่าไงนี่ ผู้ลูกเซึก เพิ่นห้อง52ของอีพอเรานี่140ตอนมันถึงจอยเนาะมันบ่ทันได้อ้วน พี่น้องเนี่ยโครงสร้างผู้ใดหาง กล้วยโค้งพี่น้องกล้วยโค้งลูกตัวผู้ ลอง52
บ่ได้
ต่อได้ขอเบอร์นะ
0844
0844
965
965
897
897อีพ่อยังเกาะ
ครับ
อีพ่อซัก โอเคครับผม เนี่ยแม่ลูกโคมนี่52เด้อ มาเบิ่งควายแม่สาวงามๆอีกตัวนึง ของอีพ่อเรา โอ้สวยเด้พี่น้อง เนี่ย
บ่
ชิ่งดีดีพุ่นนะแผ่นหลังแผ่นหยัง ผสมไม่พอนี่
ยัง
ยังเนาะเป็นควายแม่สาวแม่นางอยู่
ปี 8 เดือนนึง โอ้ย 18 เดือน
ประมาณนี้ ควาย18 เดือนพี่น้องเนี่ย ควายกำลังสิพร้อมผสมจักหน่อยก็พร้อมผสมเลยพี่น้องนี่ ไปพอเราสูง130ได้เยอะ
30หาอยู่
นี่พี่น้องประมาณนี้
ตอนนี้หาบวกอยู่
เนี่ยถ่ายเพิ่น รายบันไดค่าเพิ่นพอ
เปิดไว้35
35,000 บาทนี่แม่นั่งแม่นี่พี่น้อง35,000 บาทตาแต้มแก้มจ้ำเอิบบุกเผาใหญ่ๆพี่น้องหมดเล็บขาเล็บแข้งดีเลย35,000 บาทหนึ่งพี่น้องเนี่ย
ตัวได้
ต่อได้หน้าตาก็งามสวยดี ขอเบอร์นะพอ
090
090
585
585
2639
2639โอเคครับผม
ว่าอยู่ท่าบ่
มากะลองโทรสอบถามต่อรองราคาเอาเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผม เดี๋ยวมา แม่เดียวแม่เดียวบ่
ครับ
แม่เดียวพี่น้อง
2 เดือนกว่า
ท้อง2 เดือนแล้วท่าน ราคา35,000
ครับผม
สูงร้อยเท่าไรไอ้
สูง134 35
134อู้หางเลยสะออนหางเพิ่นพี่น้องเนี่ย คนน่ะ หางงาม ท้องแล้วพี่น้องเนี่ย3 เดือนท่านของพี่จองเพิ่น35,000ราคาร่องพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำดีขนาดนะ เล็บก็ยี่ดีพี่น้องเพิ่นอัตลักษณ์ควายไทยดีอยู่พี่น้องสำหรับแม่นี่ เนี่ย แม่แยกลูกมาท้อง3 เดือนแล้วเขาไม่จองขอเบอร์ได้
086
086
227
227
8123ครับ
8123พี่จองเด้อพี่น้องเด้อมาก็ลองโทรสอบถามต่อรองราคาเอา โอเคครับ พี่น้องบางกล้วยเขาแปลกๆพี่น้องกล้วยเขาตู้คนเขาตู้นี่พี่น้อง ตัวเมียว่าท่านผู้ใดอยากหาของแปลกไว้อนุรักษ์เด้อพี่น้องเด้อลายมันได้พอคามัน 24,000ว่าท่านแม่นางเขาตู้นี่พี่น้อง สูง130กว่าอยู่เด้อพี่น้อง32 33อยู่เนี่ย 24,000ว่าท่านราคาเบาๆได้พี่น้องนะพ่อแม่ขอเบอร์หน่อยพี่ตา
844
0844
199
199
203
203นี่พี่น้องผู้ใดมักอยากได้ไปเอาไว้คอกไว้ค่ายเด้อพี่น้องเด้อของแปลกหายากเด้อพี่น้องเนี่ยโดนๆเห็นเทียนึงเด้อพี่น้องแบบนี้ ก็โทรสอบถามต่อรองราคาน้ำอีพอเราเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมตัวนั้นอีพอบ่เนี่ย บ่แม่นเนาะ ของอีพอพ่อใหญ่บ่
ตัวนี้ไปเพราะ
มาเบิ่ง เอาแม่นางงามๆแม่ใหญ่ผสมเป็นไง
ผสมได้ ที่เขา3 เดือนแล้วเว้ย
ที่ขอ3 เดือนแล้วเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ตรวจท้องแม่นบ่
พันธบาทบัวเขาได้ตัว
บ่ได้ตรวจท้องพี่น้องอ้วนสวยดี
อดีตได้2 ปีกว่า
เนี่ย 2 ปีกว่านี่พี่น้อง
ที่เขา3 ปีแล้วมัน
เนี่ย สูง140เลยเด้นี่พี่น้อง
เอา140บวกเว้ย
140เลยเด้นี่เนี่ยแม่นี่
ลูกก็จะเลื่อนดี
ค่าเพิ่นหลายปานใด
ไปอยู่55,000
55,000ลูกสาวก็เจริญนี่พี่น้องตัวนี้ของไอ้กวนเพิ่น เนี่ย
140บวก
งามๆ
ฮอดบ่ต้องเอา
หน้าเขาใหญ่ๆ ก็ไปหันจังได้ก็ลองโทรสอบถามพี่น้องท้องน่ะคือบ่ทันได้ตรวจได้ซื้อแต่ว่ามันท้อง3 เดือนแล้วล่ะเราว่า ขอเบอร์หน่อยก่อน
065
065 028
028 7071
7071ของไอ้กรนะพี่น้องเด้อมากก็จะโทรต่อรองราคาสอบถามเอา นะครับของไอ้กรเพิ่น โอเคครับผม ตัวนี้ก็ของไอ้กรเหมือนกันพี่น้องตัวนี้35,000ตัวนี้ชิงดีดีสาวน้อยเนี่ย ขาแข็งเงาดีพี่น้องนี่เนี่ย คนสีหลอกเล่านี่มันมานำกันใหญ่น้อง ตัวนี้35,000เด้อพี่น้องเด้อสวยๆนี่หางลำๆ โอเคครับผม ผมมาเบิ่งแม่นี่ว้าแม่นี่ก็งามพี่น้อง นี่ควายงามมื้อนี่ แม่นี่งามอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ มึงถ่ายเพิ่น เนี่ย เป็นเนี่ยเพิ่นควายงามพี่น้องเนี่ยแม่นี่สวยเลยเนี่ยหน้าตา สวยขนาดพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ สูงร้อยเท่าไรจอง140บ่
139 40
139 40พี่น้องนี่ท้องบ่ครับ
ท้องว่างพร้อมผสม
อ๋อ บ่ท้องว่างพี่น้องสถานะเพิ่นตอนนี้คือท้องว่าง
เกี่ยวคู่แรก
เฉียวคู่แรก
เจ้าคู่แรกบ่ว่าเป็นเจ้าคู่หาแล้ว
เนี่ยสวยๆเลย
คือคนวะ
เนี่ยหน้าตาเพิ่น
คนจนเบิด
หางแข้งนี่ดีได้พี่น้องนะครับเนี่ย
อัตลักษณ์ชัดเจน
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอบักใหญ่เลย หางก็สวยท้ายก็ดี จักบาทพี่จอง
69,000
79,000 บาท
69,000
69,000
ครับผม
โอ้ 69,000พี่น้อง60,000ได้บ่แม่น70,000ได้69,000 บาทหางงามงาม งามดีดิกล้วยตัวนี้พี่น้องนี่ สวย ขอเบอร์เลยพี่
086
086
227
227
8123
8123นี่ครับแม่นี่เป็นเอาไปไว้คอกไว้ค่ายได้อพี่น้องแม่งามๆเลยนี่ สูง139 40นี่พี่น้องสวยๆเลยคุณนะ โอ้งามอีหลีสีดี โอเคครับผม เอาพี่น้องกลับมาเบิ่งบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือแล้วเนาะพี่น้องเช็คราคาให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนรับชมรับฟังแล้วพี่น้องราคาก็มีตามที่ผมทายให้เบิ่งนั่นแหละครับกล้วยเนื้อ กล้วยงามกล้วยสายพัฒนากล้วยบ้านๆนะครับมีเบิดพี่น้องอยู่ในคลิปผมนั่นแหละผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงให้ในเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมบักคิก กระดูกบักคิกไม้ประดู ชุดละ300พี่น้องพร้อมส่งแล้วบักวินกระดูกคู่ละ150พี่น้องสั่ง2คู่ขึ้นไปส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ1คู่ขอค่าส่ง30 บาทผู้ใดอยากได้ก็โทรมา 0857457439 0857457439ตระกูลกอพอเพียงโทรมาได้ตลอดเวลาพี่น้อง มีบริการส่งให้ฮอดบ้านฮอดซองนะพี่น้องเด้อส่วนมื้อนี้ก็พามาเบิ่งราคานะครับว่ามันไหลไปทางไหนไหลไปทางขึ้นทางลงต่อผมว่าแนวโน้มมันเป็นทางขึ้นพุ่นละพี่น้องเริ่มขยับขึ้นมาจักหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ควายบ้านๆก็พอซื้อเลี้ยงพี่น้องพอซื้อเลี้ยงควายงามก็เริ่มสิกลับมาคึกคักแล้วเพราะว่าช่วงนี้งานประกวดหลายเริ่มขึ้นมา มีทุกๆจังหวัดพี่น้องพอใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะงานประกวดก็เริ่มทยอยขึ้นทุกเดือน ทุกอาทิตย์พี่น้องทุกอาทิตย์เนาะพี่น้องของแต่ละจังหวัดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แน่ คอมเมนต์ใต้คลิปให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะเปิดการมองเห็นให้คน ได้มองเห็นคลิป แชร์เกษตรกรหรือชาวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้เบิ่ง นำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าเอาหาควายงามราคาดีๆมาฝากใหม่ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม